เผา แกงส้มพริกเผา อะไรอีกคะ
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน ทำไมมีแต่คุณครูตอบ คุณครูเป็นคนทำใช่ไหมคะ
เพราะคุณครูซื้อไปเยอะ
อ๋อ
ซื้อไปเป็นพันน่ะ
นึกว่าคุณครูเป็นคนทำ
ใช่ ซื้อเป็นพันน่ะ
นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไม่ได้ทำพริกแกงอย่างเดียวนะครูปอนมาทั้งทีไม่ไม่มาแบบเบื่อๆแน่นอน วันนี้ครูปอนอ่ะจะขอโอกาสมาสอนเป็นการส่งท้าย เพราะว่าเราจะห่างกันอีกอย่างน้อยๆเลยสี่ปีที่จะไม่เจอหน้า
อ้าวอ้าว
สี่ปี
อ้าว
ปอนจะไปบรรจุค่ะ
โอ
ครูปอนส้อบบรรจุได้แล้วนะคะทุกคนลุก
ยังไม่รู้ครับ
ตอนนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วน่าจะเป็นนครสวรรค์ค่ะ เพราะว่าลำดับที่หนึ่งเนี่ยเขาอยู่มหาสารคามก็น่าจะเลือกโคราชคราวนี้ครูปอนได้ลำดับที่สองเราก็จะมีโอกาสเลือกมากกว่าคนอื่นนิดนึงก็ต้องไปรอลุ้นคนที่หนึ่ง
เดี๋ยวไปเยี่ยมที่นครสวรรค์
ได้ค่ะโอ้เดี๋ยวรอรับนะเดี๋ยวรอรับอยู่ที่นครสวรรค์
เดี๋ยวพานักเรียนไป
ค่ะ
เอาไปหมดนี้คู่เลี้ยงไม่ไหวหรอก
เพื่อนนักเรียน
นักเรียนอยากไปเกิน
นะ
เรียนกับครูปอนมันเนี่ยจนจบแล้วครูปอนได้ซ่อนแล้วยัง
ไม่เวลาไป
เออ
สมัครงานไม่ได้ที่ทำยังไง
นะ
เรียนกับครูปอนสมัครงานไม่ได้
เดี๋ยวนี้ไปไหนอ่ะ
ไม่ไปแล้ว
ครูปอนสอนให้รู้อย่าง
เดี๋ยวนี้อ่ะ
วันนี้ไม่ไปแล้วเพราะจะไปโน่น
เดียวครูปอนไม่สอนให้ไปสมัครงาน
ปอนก็จะลาไปทำงานไปซ่อนไม่ ก็สมัครงานใหม่
ครูตุ๊กเอ้ยนักเรียนตุ๊กต้องเอาที่ครูปอนสอนไปไปพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ
มันนายไปไหน
ไม่ได้แล้วรุ่นนี้สมัครไม่ได้รุ่นนี้ทำได้อย่างเดียวพัฒนาอาชีพตัวเองนะคะเนี่ยวันนี้ดีมากนักเรียนตุ้มเปิดหัวให้ครูเลยครูกำลังที่ครูถามว่าเราเคยทำพริกแกงกันมาใช่ไหมคะทำแล้วตอนนี้อ้าวอยู่ตรงนี้ไม่ถนัดแล้วขายถูกไหมคะไปรับเพื่อนมาในราคาส่งเราก็ถือว่าช่วยเพื่อนแล้วก็ช่วยให้ตัวเองมีรายได้ด้วยหลักการง่ายๆก่อนจะไปขายไปถ่ายรูปเขามาถ้าจะไม่ลงทุนรับออเดอร์เห็นไหมปกติเดี๋ยวนี้อยู่ในกลุ่มอะไรอ่ะรับออเดอร์รับหิ้วเห็นไหมคะเราก็ใช้วิธีนั้นแหละแต่เราก่อนจะขายของเราต้องมีคุณธรรมเราต้องรู้ว่าน้ำพริกเนี่ยอร่อยจริงนะเราชิมแล้วเขามีจุดเด่นไหมใช่ไหมคะการขายของถ้าเราเราวัตถุดิบพริกแกงเนี่ยมีมีทุกจังหวัดเชื่อไหมทำไมคนชอบมากินแกงป่าเมืองกาญอ่ะทุกคนรู้ไหมคะทำไมคนถึงชอบมากินแกงป่าเมืองกาญเพราะว่าพริกแกงกลุ่มใครคะนี่
เดี๋ยวเราคัดขา
ไม่ไม่ต้องขัดกัน ไม่ต้องขัดกันค่ะ ตอนตกก็ไม่เท่าไหร่ไอตอนจะคิดในกลุ่มอย่าฉะนั้นอย่าขัดขาเพื่อนเลย เดี๋ยวต้องไปช่วยกันคิดในกลุ่ม ครบไหมคะอ่ะถอยหลังไปถอยหลังไปสามเก้า อ่าครูแจงเรียงเก้าอี้ไว้แล้วไปที่เก้าอี้ไปยืนข้างหลังเก้าอี้ค่ะ ไปยืนข้างหลังเก้าอี้ครูแจงเตรียมเก้าอี้ให้แล้วไปยืนข้างหลังเก้าอี้ อันนี้กลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มหนึ่ง กลุ่มกลุ่มกลุ่มครูแดงเป็นกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มครูนุชเป็นกลุ่มที่สองกลุ่มครูแต้วครูแต๋วเป็นกลุ่มที่สามกลุ่มครูสมชายเป็นกลุ่มที่สี่นะคะ อ่ะสมาชิกคนตกปลา วนไม่ได้หรอก ไม่ได้ไม่เป็นไรแจ๊คเอา แค่นั้นแหละ เขาน่าจะไม่ได้ ไม่น่าจะนี่เท่าไหร่ น่าจะ อ่ะเอาเอาเบ็ดไปวางเลย พี่เลี้ยงเอาเบ็ดไปวางค่ะพนักงานเดินเบ็ด ไม่มีพนักงานเดินมาเบ็ดก่อนค่ะ กะแล้วเที่ยวกะแล้วเที่ยวไปกินนี่ ขอครูยืมเบ็ดหน่อยค่ะ อย่างนี้มันนี้จะไปทางนี้นะคะทุกคนไม่ใช่ ตอนตกตกทางนี้นะคะอ่ะทุกคนดูครูจะอธิบายให้ฟัง อะไรแต่ เอาตัว คุยกันเองถ้ากลุ่มไหนผิดฟาวฟาวให้ตกใหม่นี่แหละ อ่ะ พยัญชนะช่องแรกใช่ไหมคะช่องที่สองเราเห็นครูเขียนว่าคำสุภาษิตและคำพังเพย เรามาตกปลาเห็นไหมปลาตกแล้วปุ๊บตกให้มันโดนตรงที่เป็นลวดเสียบนะคะเพราะว่าเขามีแม่เหล็กอยู่อ่ะตัวนี้ครูทรตกขึ้นมาให้ได้แล้วเราได้ตัวนอนเนน เราก็เอากลับมาที่กลุ่มปุ๊บ พี่แดงเขียนนอนเนนอย่าเพิ่งเขียนนะคะพี่แดงเขียนนอนเนนแล้วเราก็มาคุยกันในกลุ่มว่ามีคำสุภาษิตคำพังเพยที่มีตัวนอนเนนตัวแล้ว อ้าว
เอาเอาเวทให้โดนให้โดนแบ็คนะคะ
อ่าเพลงมาแล้วพร้อมไหมคะสมาชิกในกลุ่มพร้อมไหมคะ อ่าพร้อมเริ่ม
เดิน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ตกดีๆ
ไปที่กลุ่มนะคะแล้วช่วยกันคิดเขียนตัวแรกเสร็จแล้ว ถึงจะมาตกเอาเบ็ดให้เพื่อนค่ะ พี่ตัวไปต่อท้ายแถวคนที่หนึ่งพอเสร็จตกเสร็จแล้วไปต่อท้ายแถวเลยค่ะ คนที่สองต้องรอรอให้เขาเขียนเสร็จถึงจะ เอาเอาเบ็ดไปให้เพื่อน เอาเบ็ดไปให้เพื่อนไปต่อท้ายแถว ยังไม่เขียนยังไม่รู้เลย เขียนให้เสร็จก่อนนะพอเขียนเสร็จแล้วค่อยค่อย ค่อยยกมือสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มต้องช่วยกันคิดนะคะไม่ใช่ให้ครูเขาคิดคนเดียว ทุกคนในกลุ่มช่วยกันคิด อ่ะไป ช่วยกันคิดนะคะช่วยกันคิด ช่วยกันคิดได้นะ
อย่าเพิ่งราหัวใจชายว่างหัวใจเราช่างจะตีลังกา มาได้มาเสีย ไปแฟนไม่หมดลา ถ้ารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงท่อตา อย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟนประจำเธอหวานตา บ้านใกล้เรือนเคียงเคยฟังแต่เสียงชายครวญเคยชมชื่นชวนไม่น่ามาด่วนตัดสัมพันธ์ เอารักมาคืนแต่รักคนอื่น
เอาให้ตรงตรงเล็ก อย่าช้าอย่าช้า มาเลยมาเลย
หนุ่มหน้ามนต์อย่าเพิ่งลงมนต์พี่อายเดี๋ยวนี้เป็นหมายบอกแฟนมาเลย จะดีไม่ต้องทาสีก็แพง ตัวไม่แพงก็ไม่เคยแข่ง เมียตุ้ยมีชู้วงการเขารู้กันดี
เร็วสิอย่าช้า ครบยัง ครบห้ายัง ครบห้าตัวยัง ใครชนะ กลุ่มหนึ่งชนะแล้ว อันนี้ไม่อันนี้งงอยู่ใช่ไหมคะ อ่าสรุปเมื่อกี้สอง งงใช่ไหมคะ ไหนงงตรงไหนไหนบอกครูสิ ครูว่าครูอธิบายชัดนะ อ่ากลุ่มหนึ่งที่หนึ่ง อ่า กลุ่มสอง สองกลุ่มสาม
อ้าว
สาม อ่ะคุณซี อ่ะ อ่า ไหมทุกคน อ่าเรามาดูสเลดเออสเลดสเลดสเลด อ่า อ่าได้ครูฟัง
มีพยัญชนะห้าตัวนะคะ ตัวที่หนึ่งพอพาน มือไม่พายเอาตีนราน้ำค่ะ
เท้าเท้า เท้า
ใช่ค่ะ
เท้าน่ะถึงจะถูก
ต้องใช้คำว่าเท้าไม่ใช่เหรอ เท้าเท้า
อันเดียวกันค่ะ
ต้องใช้ภาษา นะคะ
พยัญชนะที่สองทอทหาร เสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครค่ะ
ให้ไหม
ให้ไหมคะผัวให้ไม่ได้ค่ะ
ทองยี่สิบบาทเลยนะ
ไม่ได้
ยี่สิบบาทตอนนี้
ทีบ
สลึงเดียว
ยี่สิบบาททีบหัวตกบันไดไปเลย
ผัวคนเดียวให้ใครไม่ได้ ตัวที่สามนอนหนูค่ะ น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ น้ำขึ้นให้รีบตักค่ะ ตัวที่สี่จอจาน ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะคะ
นะ
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
เจ้าจานไม่ใช่จะได้มันผิดผิด
ตัวที่ห้าสอสาลา กินน้ำใต้ศอกค่ะ
อ่า
ใครบ้างครับที่กินน้ำใต้ศอกอีฉันไม่กินเด็ดขาดจ้ะ
อ่าตบมือให้กลุ่มกลุ่มหนึ่งหน่อยค่ะ ได้พยัญชนะตัวแรกนะคะมอม้า ไม้ใกล้ฝั่งถูกไหมคะ เยอะเลย ตัวที่สองคอควายคาคกขึ้นวอ
อืมเออ
ตัวที่สามฝอฝา ฝนทั้งให้เป็นเข็ม
อืม
ต้องต้องถามคนเขียนอ่านไม่ออก ตัวที่สี่นะคะ ยอยักษ์ยกภูเขาออกจากอก มีไหมใครตอนนี้ยกภูเขาออกจากอกแล้วบ้าง
อืม อืมมี
อ่า ตัวที่ห้าพอสำเภาเข็นครกขึ้นภูเขา อ่า ถูกไหมคะ
อืม
อ่า เก่งมาก
โอ้
งู งูกินหางรอเรือรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองรอเรือรอเรืออีกแล้วเนาะ รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี คอควายคบคนพาลพาลไปหาผิด
อ่า เก่งมาก ต่อไปกลุ่มที่สี่อ่า
กลุ่มที่สี่ คอควายเบื้องต้น คดในคองอในกระดูก ข้อสองคอระฆัง พ ช้างและเอางามา ตัวที่สามต่อเต่า ตกกระไดพลอยโจร ตัวที่สี่ยอหญิง ยาติโกโหติกาใครก็ไม่รู้ ขอฝาตัวที่ห้า ฝนตกก็แช่งฝนแล้งก็ด่าเป็นเทวดาที่ตุ้มจริง
อ๋อจะซื้อแยกกันเหรอ
ซื้อมาแจกได้นะคะ
เอา เชิญเชิญหันหน้ามาหน่อย
เห็นผมก็พอแล้ว
ฮะ
เห็นผมก็พอแล้ว
เออ
ได้เดี๋ยวจะเอาไป
ลำเข้าไปเอาลำเข้าไป กองเชียร์กำลังสี ใจคนอยู่ไม่ไหว หัวใจหลงรักนางลำถูกซื้อบัตรเอา
ไป
โพเอาน้องกูประจำลำกันละตั้งแต่หัวค่ำจนสาวยังไม่เลยไป โอแม่สาวพบหน้าชมเลยพบลูกโต ไม่ยอมย้ายสายโค เชื่อว่าเป็นเรา น้องรำวงเอวตรงใจไป ก็ยังคอยรอหน้าวันตาไอ้หนุ่มกอง ผลงานเพลงรำวงรอบที่สองไอ้หนุ่มกองเชียร์ ให้กับพี่น้องคนบุรีเชียร์ ไอ้หนุ่มกองเชียร์ลูกเมียก็ยังมา จะมีแฟนสักทีชาตินี้เราคงมีไม่ได้ มาเจอสาวบางวงเอวกลมประจำตัวก็อาจได้ แต่น้องมีแฟนใหม่ต้องขออะไรทั้งคืน ไอ้หนุ่มรำวงเข้ามาลงรักนางลำ กองเชียร์จะทำจะทำยังไงกันดี พอลำที่ติดกันเรามาและจิตใจไม่ดี น้องมาแบบที่ทุกทีไปกับผู้ รักเข้าไปเอาลำเข้าไป กองเชียร์กำลังสี ใจคนอยู่ไม่ไหว หัวใจหลงรักนางรำถึงซื้อบัตรเอา
อ่ะครูไปเต้นกันด้วยครู
จนสาวยังลงเลย ก็แม่ตาทุกขนาดทุกแล้วนะ ขอให้น้องรักเรารักชั่วชีวันแม้เป็นคุณพี่ คนที่อยากจะตอบว่ารักแต่ชื่อยิ่งนะโอ้ยอดรักกันจะสุดประมาณ แม้จะยามจะนอนหลับแล้วกับย้อนไปถึงน้องที่ฝันฝันว่าน้องนอนหนุนตักฝันว่าน้องนอนหลับใต้โลกเอารักที่ตอนนี้ ฝากไปด้วยช่วยกันเชียร์พวกเรากิ่งแก้วโคราชครับในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจเฟซบุ๊ก
ตุ้มขอซื้อคูปองกี่บาท
ถามว่าขายโลเท่าไหร่ครับครูครูก็ไม่ตอบ
อ๋อยังไม่ตอบต้องให้คนขายคนซื้อเขาบอกราคามาก่อนเดี๋ยวได้เอาไปประมูล ไม่ใช่นะคะ เวลาเราเราทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาหนึ่งผลิตภัณฑ์ พอเวลาที่เราจะเอาไปขาย เราต้องมีการคิดราคาต้นทุนนะคะฉะนั้นการคิดราคาต้นทุนเราก็ต้องคิดตั้งแต่วัตถุดิบ อันนี้บอกหลักการคร่าวๆนะคะ เราต้องคิดตั้งแต่วัตถุดิบที่เราใช้ วัตถุดิบคืออะไรพริกอ่าพริกเก่งมากพริกกระเทียมหัวหอมกะปิ เพราะว่าเราขายเราคำนวณแล้วมันได้ทั้งหมดห้ากิโลครึ่ง ใช่ไหมคะ กับราคาต้นทุนเมื่อกี้บวกลบคูณหารกันแล้วได้ราคาต้นทุน
ซื่อสัตย์กันอยู่แล้ว
จะไม่ได้กิน เพราะครูบอลจะให้แบ่งแกงให้กิน
เอาสตางค์วางแล้วก็หยิบไปได้เลยสตางค์วางแล้วหยิบไปได้เลยครับ
อย่าแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกันนะคะ ได้ทุกคน
สองถุงสองถุงสองถุง